สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และ ท่านผู้ชม ที่รักทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอช่องพ่อครูค้ำคูนพารวยอยู่ในขณะนี้วันนี้ สรุปโค้งสุดท้ายสูตรรัฐบาลไทยนะครับ สรุปโค้งสุดท้ายมาแล้วครับวันนี้หวยสูตรรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่หนึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่งมาแล้วครับสรุป โค้งสุดท้ายสูตรหวยรัฐบาลไทย สูตรรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่ง มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อืม <coughs> พร้อมกันนั้นวันนี้นะครับ เสียงขาดหายไปนิดนึง พร้อมกับ พร้อมกันนั้นวันในวันนี้นะครับสุด สรุปฟันธงโค้งสุดท้ายวันนี้จะเป็น สามตัวบนสองตัวบนนะครับ สามตัวบนสองตัวบนและสองตัวล่างสรุปไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับวันนี้จะจะวางตัวนี้ครับ จะวางตัวนี้คือเป็นตัววิ่งรูดนะครับ วิ่งรูดงวดนี้ฟันไว้ที่เก้านะครับ ฟันเด่นที่เก้านะครับงวดที่แล้วฟันเด่นที่หกไม่มานะครับหกกระดกเป็นเลขเก้าเฉยเลยครับ งวดนี้ฟันเป็นเลขเก้าอีกครับ โดยไม่กล่าวถึงตัวกระดกนะครับ หกก็คือหก เก้าก็คือเก้านะครับ ปีนี้มีพลาดไปแล้วหนึ่งงวดนะครับคืองวดที่ผ่านมานี่เองนะครับคืองวดวันที่ เอ่อ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้นะครับ เป็น งวดแรกครั้งแรกในรอบปีนี้นะครับ งวดแรก ครั้งแรกในรอบปีนี้ที่เป็นการผิดพลาดคือตัวเลข ฟันเด่นเน้นวิ่งรูดนะครับ ข้างล่างก็คือธูป ยี่ห้อพ่อครูค้ำคูนพารวยนะครับ ตัวนี้ก็คือหวย ลอตเตอรี่งวดนี้นะครับสลากกินแบ่งของรัฐบาลไทยงวดนี้ที่พ่อครูได้ สนับสนุน ลอตเตอรี่ นะครับหรือสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดงวดนี้ พ่อครูฟันเด่น ที่หกสองนะครับสั่งหกสองไว้เป็นจำนวน สิบใบนะครับ ซึ่งสิบใบ ที่สั่งจองไว้นั้นก็ อีกหกใบ ยังมาไม่ถึงนะครับทั้งหมด ชุดแรกห้าใบชุดใหญ่ห้าใบชุดกลางห้าใบนะครับสองหก หกสองนะครับหกสองชุดห้าใบ เดี๋ยวพ่อครูจะทำการเสี่ยงโชค จุดธูปไปพร้อมกับ รอดูแนวทางของ สูตรรัฐบาลไทยในงวดนี้ไปพร้อมๆกันนะครับมาลุ้นดูเลขธูปงวดนี้นะครับ พอจุด ไฟแช็กขึ้นปั๊บก็ลม มาทันทีเลย ยังไงกันหนอลมกับไฟ เป็นของคู่กันแท้ นะครับมารอลุ้นดูเลขธูปครับวันนี้เลขธูปจะ มีลุ้นหรือเปล่านะครับงวดที่แล้วไม่เข้านะครับเลขธูปงวดที่แล้วไม่มา ก็ เลขธูปนี่พ่อครูส่วนมากจับไปแม่นทาง ออมสินหรือธกสนะ เลขธูปเนี่ย เข้าฮานอยก็บ่อย เข้าลาว พัฒนาก็ ก็เคยเข้านะครับ เข้าหวยลาวพัฒนาก็เคยเข้าบ่อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนี้ หวย เอ่อ ออมสินนี่เคยเข้าสามตัวตรงๆนะครับ เพราะครูจำได้ว่างวดนั้นจุดได้ ห้าสี่เจ็ดนะครับห้าสี่เจ็ด พ่อครูก็ไปฟัดเต็มเวียงเลยห้าสี่เจ็ด ส่วนห้าเจ็ดสี่นั้นไป ไปกลับตัวไว้ ไปกลับตัวไว้สิบบาท ส่วนห้าสี่เจ็ดนั้น ร้อย ร้อยคูณร้อยนะครับ ก็พอดีไปได้ ชั้นใต้ดินไปเที่ยวชั้นใต้ดินได้ งวดนั้นได้ ตัวโต๊ดร้อยหนึ่งนะครับตัวตัวกลับนี่ ไม่สมอยากไม่สมใจเลยน่าเสียดายมากนะครับ หวยตัวเองแท้ๆทูบตัวเองแท้ๆนี่ยัง ก็อย่างว่าเลยครับหวยหรือแนวทางต่างๆเนี่ย บุญ นำพาวาสนาพาได้นี่มันถึงจะมีโอกาสถูกหวยได้นะครับ ใช่ว่าบุญคนเรานั้นจะมี ไป ทุกงวดหรือไปเหมือนกันหมดได้นะครับ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี่ เพราะครูนี่ไม่เคยถูกหวยมาเป็นระยะเวลาเป็นปีกว่าๆแล้วนะครับขนาดตัวเองนี่ทำข้อมูลหวย ต่างๆนะครับทั้งไปเที่ยวชั้นใต้ดิน ทั้งไปเที่ยวสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็งวดงวดหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับก็ไม่เคยได้ไม่เคยเข้านะครับ บทที่เขาจะเข้าก็ซื้อ สลากกินแบ่งแค่ใบเดียว หรือคู่เดียวเท่านั้นเองนะครับ ถูก สามตัวหน้าสามตัวท้าย อย่างเก่งก็ถูกสองใบนะครับสามตัวหน้าท้ายเนี่ยหน้าหลังเนี่ย เคยถูก เมื่อปี เมื่อปีหก สี่ ปีหกสี่สองปีที่ผ่านมานะครับเคยถูก สองครั้งสามครั้งนะครับถูกเลขหน้าเลขท้ายนี่ ก็ถูกทีละคู่ มี มีรอบแรกมีเดือนแรกนี่มีรอบแรกไปได้ตอน อ่าปีใหม่ก็ไปได้ หนึ่งใบนะครับบทที่มันจะถูกเนี่ย เราซื้อแค่ใบเดียวมันก็ถูกนะครับโดยที่เราไม่ได้ มุ่งหวังว่าเลขจะเป็นเลขสองตัวท้ายสองตัวหน้าสองตัวท้ายสามตัวหน้าสามตัวท้ายเลยนะครับ บทที่มันจะมาบทที่มันจะถูกมันก็ถูกไปแบบทำให้เราแบบงงๆเลยนะครับ เรามาพูดต่อกันมาคุยกันต่อเรื่องหวยสูตรรัฐบาลไทยดีกว่านะครับ สามตัวบนงวดนี้ก็พ่อครูก็วางจัดไว้ที่ สองตัวบนนะครับสองตัวบนนะครับก็ จัดไว้ที่หกเก้าเนี่ยครับ หกเก้า สองเก้านะครับ สองเก้าก็อย่าลืมสองหกนะครับ อย่าสองเก้าอย่าลืมสองหกหกสองนะครับ เพราะว่าเลขหกกับเลขเก้านี่ตัวเลขเหมือนครับมันเป็นตัวเลขเหมือนคล้ายกัน จะออกแบบกลับหัวกลับท้ายก็ได้นะครับแต่เราก็ไม่ทราบว่ามันจะออกแบบไหนวิธีใดเราก็ไม่อาจจะทราบได้นะครับ สองตัวก็จัดเลยครับ สองตัวโต๊ดนี่ มีทั้งตัวตรงตัวกลับนะครับ เพราะว่าเลขในสูตรของพ่อครูนี้มันเด่นเก้าตัวเดียวนะครับ เลยให้วิ่งเก้าบนนะครับวิ่งที่เก้าบนตัวเดียวนะครับ ถ้าเก้าไม่มือไม่มาก็คือมาแปดนะครับ ถ้าเก้าไม่มาก็คือมาที่แปด นะครับตามสูตรนะครับตามในสูตรนะครับ เพราะฉะนั้น วิ่ง บน ฟันเด่นที่เก้าตัวเดียวรองแปดนะครับ ตัวรองคือแปด ตัวฟันเด่นก็คือเก้านะครับ สองตัวบนนะครับ ส่วนสามตัวบนพ่อครูก็ได้จัดไว้ที่ หกสองเก้า แล้วก็สองหกเก้านะครับ ส่วนชุดรองต่อมาก็คือหกแปดกับสองแปดนะครับ หนึ่งเก้าก็อย่าประมาทนะครับหนึ่งเก้าก็อย่าประมาทนะครับ จริงๆแล้วนี่สูตรพ่อครูนี่ สรุปไว้ตั้งแต่เมื่อ น่าจะสรุปไว้ตั้งแต่วันที่ วันนี้วันที่สามวันที่สามวันที่สี่ นะครับพ่อครูจำวันไม่ได้แล้วเดี๋ยวอัลไซเมอร์กำลังถามหาแล้วนะครับ ตามความชื่นชอบก็แล้วกันนะครับสมาชิกทุกท่านก็ให้ เล็งไว้ที่ วิ่งเก้าบนตัวเดียวฟันเด่นนะครับถ้าเก้าไม่มาก็คือแปดนะครับสำหรับเลขในสูตรพ่อครูนะครับ ถ้าเก้าฟันเด่นไม่มาก็คือจะเป็นตัวรองก็คือแปดนะครับ ฉะนั้นหกเก้า หกแปด หกเก้า สองเก้า หกแปด สองแปดนะครับ ส่วนสลากกินแบ่งของรัฐบาลไทยพ่อครูสนับสนุนสลากกินแบ่งก็คือ สองหกนะครับ สั่งฉลาก เอาไว้คือชุด หกสอง ที่ยังไม่มาส่งก็ยังเหลืออยู่อีก สามคู่ กับสองหกหนึ่งคู่แล้วก็สองเก้าเก้าสองอย่างอย่างละใบนะครับงวดนี้สนับสนุนแค่นั้นครับ นี่คือตัวเลขที่ทางช่องพ่อครูค้ำคูนพารวยจัด ให้ไว้ในงวดนี้นะครับ เป็นตัวเด่นตัวเน้นตัววิ่งตัวรูดก็คือแบบนี้นะครับส่วนเลขทูบนี่ ก็ แนะนำให้ไปปักที่ เลข สลากออมสินนะครับงวดนี้ออกออมสินออกนะครับ งวดนี้ออมสิน นะครับนี่คือ ชุดของ สองตัวล่างนะครับสองตัวล่างนี้ พ่อครูได้จัดไว้แบบนี้ครับ สองตัวล่างก็คือ สองตัวล่างก็คือ เด่นที่หกนะครับ ฟันเด่นที่หกนะครับ ระหว่างเก้านะครับฉะนั้นหกกับเก้าก็ติดไว้เลยทั้งสองตัวนะครับสองตัวล่างนะครับ ส่วนคู่จับเด่น เลขที่จับคู่เด่นก็คือ หกหนึ่ง หกสี่ หกเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าเก้า สองหนึ่ง สองสี่ สองเก้านะครับนี่คือชุดเด่นแถวบนนี่คือชุดเด่นนะครับ แต่ตัวที่พ่อครูฟันเด่นก็คือฟันเด่นให้ตัวนี้ครับ ฟันเด่นให้ที่หกเก้าแล้วก็สองเก้านะครับมันเป็นตัวเลข สูตรเดียว กับที่งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาคืองวดของวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นั้นก็ เป็นตัวเลขที่ ชนเด่นกันที่ห้ากับแปดนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ งวดวันที่สิบหกที่ผ่านมาสูตรพ่อครูเด่นที่ห้าแปด แปดห้าตัวเดียวนะครับ ส่วนงวดนี้เด่นที่ หกสอง หกเก้า เก้าสองนะครับ มันไปชนเป็นตัวเลขเชื่อมเชื่อมกันกับสูตรสองตัวบนเลยนะครับ นี่นะครับ สูตรสองตัวบนกับสองตัวล่างนี่ ตัวเลขจะคล้ายๆกันนะครับ ตัวเลขจะคล้ายกันมากเลยเพราะว่า มันคือ เอ่อ เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ เอาตัวที่ แบบนี้น่าจะมองเห็นเต็มอยู่นะครับ สูตรสองตัวบนนี่จะจะจะดูแล้วมันตัวเลขมันจะเชื่อมกันนะครับจะเชื่อมกันเหมือนคล้ายกับงวดที่ผ่านมาก็คืออ่า ได้เลขแปดห้าห้าแปดตัวเดียวนะครับส่วนงวดนี้ก็คือ แปด เอ่อแปดเก้าหก แล้วก็เก้านะครับนี่คือเลขเด่น เลขเด่นชนบนชนล่างก็คือเลขเก้า เก้าก็คือหก หกก็คือเก้านะครับเลขเหมือนครับให้กันเอาไว้นะครับ ถ้าใครจะซื้อเก้าก็กันหกไว้ด้วยนะครับ สลากกินแบ่งของรัฐบาลไทยงวดนี้พ่อครูจึง เน้นไว้ที่ตัวนี้ครับ หกหกสองนะครับ ส่วนสลากที่จองไว้ก็ ลุงคนขายลอตเตอรี่ยังเข้ามาไม่ถึงนะครับตอนนี้ยังอยู่ที่แถวลาดพร้าวอยู่นะครับ นัดกันให้มาตั้งแต่ตอนเที่ยงนะครับมายังไม่ถึงเลย ลุงคนขายลอตเตอรี่มายังไม่ถึงเลยเลยพ่อครูก็ว่า อ่าจะได้เอาลงมาโชว์ในช่องให้สมาชิกได้ดู นะครับก็เลยไม่ได้ ก็เลยไม่ได้โชว์ไม่ได้อวดเลยนะครับน่าเสียดายนะครับสลากกินแบ่งของรัฐบาลไทยงวดนี้พ่อครู ได้จัดไปในในรูปแบบนี้นะครับส่วน สามตัวบนก็ให้ไป เน้นหนักที่หกสองเก้า หกเก้า สองเก้าหกนะครับ ดูแล้วตัวเลขมันเชื่อมกันนะครับ มันเหมือนงวดที่ผ่านมาไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะครับแต่เพียงแต่งวดที่ผ่านมานั้นมันเป็น แปดห้าห้าแปดนะครับส่วนงวดนี้ก็ได้ ก็ได้ที่หกเก้า สองนะครับตัวเลขเชื่อมกันไปหมดนะครับหกเก้าหกสอง หกเก้าหกสองแล้วก็สองเก้านะครับ สองเก้าสองหกนะครับกันไปไว้หมดนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวเลขเหมือนนะครับ ตัวเลขเหมือนนะครับเลขอ่าหกเนี่ยนะครับเลขหกเนี่ยมันเป็นตัวเลขเหมือนนะครับ งวดนี้สูตรอ่า อ่าสูตร เลข ทูบนะครับเลขทูบ พ่อครูงวดนี้จุดได้ที่ เลขตัวนี้ครับ เลขทูบจุดได้ที่เลขตัวแปด ห้าแปดแปดนะครับจุดได้ห้าแปดแปดส่วน ในนี้มัน ไม่มีแปดแปดไม่มี ไม่มีห้าแปดนะครับ แต่ถ้าเป็นงวดที่แล้วนะครับ ถล่มขาดใจเลยนะครับ ถ้าเป็นงวดถ้าเป็นงวดที่ผ่านมาถ้าจุดได้เลข เลขทูบแบบนี้นะครับ พ่อครูทุ่มขาดใจเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็งวดนี้ก็ ระวังเบิ้ลแปดแปดถ้าเบิ้ลนะครับถ้าเบิ้ลระวังเบิ้ลแปดแปดเลขทูบอย่าลืมนะครับเลขทูบก็กันไว้ด้วยนะครับเลขทูบก็ กันไว้ด้วยเลขทูบ ห้า แปด แปดนะครับเลขทูบห้าแปดแปดก็เอาไป ติดไว้ที่ ธนาคารออมสินไว้เป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับห้าแปดแปดเนี่ยนะครับ เพราะว่าเลขทูบของพ่อครูนี่จะจะไปถูกจะไปเข้า กันดีกับสูตร เลขออมสิน อย่างดีเลยนะครับ เนี่ยนะครับเลขทูบก็ได้แบบนี้นะครับส่วนเลข สูตรก็ได้แบบนี้นะครับเลขสูตรสองตัวบนอยู่ฝั่งนี้นะครับสองตัวบนอยู่ฝั่งนี้สองตัวล่างอยู่ฝั่งนี้นะครับ สองตัวล่างที่ ที่วางไว้ที่เด่นสุดก็คือหกเก้าสองเก้าและหกสองนะครับ ฟันเด่นที่หกสองตัวเดียวนะครับ ถูกไม่ถูก ไม่ว่าไม่ทราบนะครับแต่ ในเวลา สิบหกนาฬิกา สามสิบนาทีหรือบ่ายสี่โมงครึ่งนะครับบ่ายสี่โมงไม่นะครับไม่ใช่บ่ายสี่โมงครึ่งนะครับ บ่ายสี่โมงของวันที่หนึ่งวันพรุ่งนี้นะครับจะทราบผลนะครับว่า หวยรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดนี้จะออกเลขอะไรอย่างไรเราก็ไปรอลุ้นกันใน วันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ วันที่นี้วันวันนี้ก็นำเลขทูบต่างๆ กับเลขสูตรคำนวณมาลงเปรียบเทียบให้ท่านดูนะครับ สูตรรัฐบาลไทยงวดนี้จะเป็น งวดที่ พ่อครูมีความมั่นใจในสูตรของพ่อครูมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเก้าเนี่ย ถ้าไม่มาก็คือแปดนะครับ ตัววิ่งนะครับวิ่งเน้นบนนะครับถ้าแปดไม่มาก็คือเก้านะครับ ติดไว้เลยครับรูดล่าง ท่านจะรูดนำไปรูดสองตัวล่างก็คือรูดเก้าหรือรูดแปดนะครับ ส่วนสองตัวบน นี้ก็มาวิ่งบนนะครับวิ่งบนเก้ากับแปดนะครับ ในเน้นย้ำที่สูตรว่าถ้าเก้าไม่มาก็คือ แปดนะครับแต่ถ้าแปดไม่มาก็คือฟันเด่นที่เก้าตัวเดียวนะครับสำหรับสูตรรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับ ส่วนรัฐบาลลาวหวยลาวพัฒนางวดที่ผ่านมา ก็ตบเท้าเข้าทำเนียบกันทั้ง สองตัวบนสองตัวล่างและสองตัวในระบบหกตัวนะครับ สุดยอดของ สูตรเลยนะครับงวดที่ผ่านมานะครับสำหรับสูตรวันหวยลาวงวดนี้ก็ทำอย่างเข้มงวดกันอยู่ทั้งวันเลยครับวันนี้ครับ ทำเข้มงวดทำแบบเร่งรัดแบบเร่งรีบกันตลอดวันเลยนะครับสำหรับหวยลาวพัฒนาวันนี้นะครับ ส่วนหวยรัฐบาลไทยก็ ตามแนวทางที่ท่านชื่นชอบก็แล้วกันนะครับดู แนวทางจบแล้วก็ให้แคปหน้าจอไว้ดูเป็นแนวทางนะครับเพื่อไปประกอบการกับการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลไทยในงวดนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ เป็นที่เสียวๆอยู่นะครับเกี่ยวกับไมค์ลอยนะครับกลัวไมค์ลอยจะหมดแบตเสียก่อนนะครับก็ แนะนำให้ ท่านสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามช่องพ่อครูค้ำคูนพารวยก็ เลื่อนกลับไปดูแนวทางหวยสูตรรัฐบาลไทยสองคลิปที่แล้วนะครับคือคลิปสรุปบนสรุปล่าง แล้วก็มาดูคลิปนี้ประกอบกันครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีในวันหวยรัฐบาลไทยออกในวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้น่าจะออกวันเดียวกันกับหวย ลาวพัฒนาอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวหวยลาวพัฒนาคือคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้ทุกท่านแคปหน้าจอเอาไว้ดูเป็นแนวทางเปรียบเทียบกับ ผลรางวัลที่จะออกในวันพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมเลขธูปเอาไปติดไว้ที่ สลากออมสินนะครับไปที่ธนาคารออมสินไว้ที่หนักๆด้วยนะครับอย่าลืมเลขเบิ้ลนะครับแปดแปด ห้าแปด แปดแปดนะครับ ห้าแปด แปดห้า หรืออาจจะเป็นเลขตัวที่ฟันเด่นพ่อครูงวดที่ผ่านมาจะมาออกในงวดนี้นะครับคือหวย ออมสินนะครับฉะนั้นก็ จง ไปกันพลาดกันบอดกันไว้ทุก ทุก ทุก ทุกหุ้นทุกหวยก็แล้วกันนะครับระหว่างหวย ออมสิน ตามด้วยหวยรัฐบาลไทย ต่อรอบดึกสองทุ่มครึ่งมาลุ้นหวยลาวพัฒนาครับในวัน ที่หนึ่ง มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปจงมีแต่ความโชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆมันๆลุ้นสามตัวแตกกันทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าโชคดีและสวัสดีครับ